สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะพาท่านมาชมสวนสวยๆนะครับ เป็นการจัดสวนหย่อมนะครับ โดยใช้พืชผักสวนครัวนะครับที่ร้านอาหารแล้วก็ร้านกาแฟนะครับ ซึ่งเห็นว่ามันสวยดีนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือเป็นการประยุกต์นะครับร้านอาหารเข้ากับการ ปลูกผักสวนครัวต่างๆนะครับ แล้วก็จัดสวนได้สวยดีมากเลยนะครับ อยู่ที่ไร่ภูแสงทองอำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมินะครับ ครับนี่คือลักษณะของสวนหย่อมนะครับที่ร้านเขาจัดไว้นะครับ ซึ่งจัดไว้เป็นสัดส่วนดีนะครับ แล้วก็จัดได้สวยงามลงตัวนะครับก็คือมี พืชผักหลายชนิดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผักสวนครัวนะครับกะเพราโหระพานะครับ ผักสลัดต่างๆนะครับนี่นะครับ ถ้าท่านดูแปลงผักครับ แปลงผักมีการใช้ไม้นะครับ ใช้ไม้ใช้ปีกไม้มามาจัดนะครับ มันก็จะดู สวยแล้วก็ดู เก๋ไก๋ไปอีกแบบนึงนะครับ ถ้าเราใช้อิฐบล็อกมันก็จะเป็นแข็งๆครับ แต่ถ้าเราใช้ปีกไม้มันก็จะดูเป็นธรรมชาติสวยงามนะครับ แล้วก็แปลงผักก็จะมีความหลากหลายนะครับ จัดได้ลงตัวดีมากเลยนะครับ ก็เลยพาท่านมาชมนะครับ เผื่อท่านจะได้แนวคิดได้ไอเดียในการจัดสวนหย่อมที่บ้านนะครับ ให้ดูสวยงามแล้วก็กินได้นะครับนะครับ มีทั้งมะเขือก็มีครับแปลงนี้นะครับ เราจะพาท่านเดินชมเรื่อยนะครับนี่ครับ นี่ครับสวยงามมากเลยนะครับนี่ครับ อันนี้ก็เพิ่งปลูกนะครับ ของเขาก็จะมีการปลูกสลับกันนะครับ หมายถึงว่า คือจะไม่ให้ว่างทั้งหมดนะครับ เมื่อเราเก็บเราก็ปลูกนะครับ พอเก็บแปลงนี้ก็ปลูกแปลงนี้นะครับ มันก็สลับกันนะครับ ก็พาท่านมาชมนะครับ เดี๋ยวพาเดินชมเรื่อยๆนะครับ เผื่อท่านจะได้เกิดไอเดียแนวคิดในการจัดสวนยังไงนะครับ ให้ จัดสวนหย่อมให้สวยงามนะครับ แล้วก็ สามารถ เอาสวนหย่อมที่เราปลูกมากินได้นะครับ นี่นะครับ ตรงพื้นก็ใช้หินนะครับโรยครับก็ก็ข้อดีคือมันจะได้ไม่รกครับหญ้ามันไม่เกิดนะครับ แต่ตรงแปลงผักนี้เราก็ ใส่ดินนะครับนะครับ ตรงนี้ก็จะมีทั้งที่เป็น ปลูกกับพื้นดินนะครับบางอันก็ทำเป็นค้างขึ้นนะครับอย่างเช่นพวกผัก นะครับ ก็จะมีความหลากหลายครับ คือเขาจะไม่ปลูกผักอย่างเดียว เขาจะปลูกแบบผสมผสานกันนะครับ มันก็เลยดูสวยงามนะครับ ดู มีหลากหลายครับ อันนี้เป็นแตงกวานะครับ อันนี้สูงค้างสูงนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ผักสะระแหน่นะครับ ตรงนี้นะครับนี่ครับ ตรงนี้ก็จะมีบ่อน้ำนะครับนะครับ ดูคลาสสิกเก๋ไก๋มากเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นแลนด์มาร์คในการถ่ายรูปไปเลยนะครับ ก็เป็นบ่อน้ำนะครับ มีตะกร้าห้อยอยู่นะครับ ซึ่งบ่อน้ำนี้เราก็สามารถตักมารดน้ำต้นไม้ได้นะครับ นี่นะครับนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแตงกวานะครับทำเป็นค้างขึ้นมาครับ เป็นที่เกาะยึดนะครับ นี่ครับ มีผักสลัดนะครับ นี่ครับให้ดูบรรยากาศรอบๆนะครับ ทีนี้ด้านหลังก็จะเป็นทุ่งนาครับเราก็สามารถที่จะเดินมาชมได้นะครับ นะครับด้านหลังก็เป็นทุ่งนานะครับแล้วก็มีการปลูกผักต่างๆด้วยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นที่นั่งนะครับท่านสามารถซื้อกาแฟมานั่ง กินบริเวณนี้ได้เลยครับได้เลยนะครับโดยเฉพาะถ้าเป็นช่วง ข้าวออกรวงนี่จะสวยมากเลยนะครับนี่ครับ ก็ถือว่าเป็นการจัดสวนนะครับเออจัดร้านอาหารนะครับ ให้ดูสวยงามนะครับแล้วก็มี พืชผักสวนครัวต่างๆนะครับก็คือสามารถที่จะเก็บผัก สวนครัวที่เราปลูกไว้นะครับเอาไปประกอบอาหาร ให้ลูกค้าได้กินแบบสดๆเลยครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นจุดขายอย่างหนึ่งนะครับของร้านนี้นะครับ ก็คือลูกค้าก็จะได้กินผักสดๆจาก จากสวนที่ปลูกเองนะครับ นะเอาไปประกอบอาหารให้ ลูกค้านะครับแล้วก็สำคัญลูกค้าก็ ผ่อนคลายครับได้เดินชมบรรยากาศรอบๆตรงนี้ก็จะเป็นลานนะครับสามารถที่จะมานั่ง ชมวิวได้เลยครับเอากาแฟมานั่งจิบ ชมวิวครับ ก็ถือว่าสวยสวยดีนะครับอันนี้ครับ นี่นะครับดูบรรยากาศโล่งๆนะถ้าเป็นช่วงออกรวงก็จะสวยมากเลยครับนี่ ก็ถือว่าเป็นไอเดียในการจัดสวนจัดร้านอาหารนะครับถึงแม้เราจะไม่ทำอาหารเราก็สามารถที่จะเอาไป จัดเป็นสวนอยู่ที่บ้านเราได้นะครับเป็นจุดที่นั่งเล่นนั่งชมวิวนะครับรับแขกต่างๆได้นะครับ นี่ครับเป็นบรรยากาศรอบๆนะครับ นี่แล้วเรา เราจะเดินลงไปดูข้างล่างครับนี่ครับทางเดินก็จะมีซุ้มนะครับซุ้มผักอันนี้มันอาจจะยังไม่ผักอาจจะยังไม่โตนะครับเป็น เป็นบวบนะครับนี่ครับเราเดินลงไปดูข้างล่างด้วยครับ นี่ครับนี่ก็จะเป็นแปลงข้าวโพดนะครับ ก็สวยดีนะครับนี่ อันนี้ก็เดินตามทางครับมันจะมีทางให้เราเดินนะครับเราก็สามารถเดินตามทางที่เขา ที่เขาเตรียมไว้ให้ครับเดินชมสวนได้เลยนะครับนะครับนี่ เดี๋ยวเราก็ นี่ครับอันนี้คือบรรยากาศนะครับมันจะมีสะพานไม้ครับให้เราเดินครับเราก็สามารถเดินตามสะพานไม้ ข้างบนที่เราเห็นนั่นคือร้านอาหารนะครับเนี่ยเราสามารถเดินชมได้นะครับ เดินลงไปชมได้เลยนะครับนี่ครับ เดี๋ยวพาท่านไปเรื่อยๆเนาะอันนี้คือร้าน บันไดครับที่เราจะเดินลงไปนะครับ ก็สามารถเดินลงไปชมได้นะครับ นี่ครับบรรยากาศดีมากเลยนะครับผมก็เลยเออมันเป็นอะไรที่ เออ อยากพาท่านมาชมครับเผื่อท่านจะได้เป็นไอเดียในการเอาไปจัดสวนที่บ้านของท่านนะครับ การจัดแบบนี้ก็ดีคือเราสามารถเดินเดินสะดวกนะครับก็คือเดินเดินเที่ยวได้นะครับ แล้วก็ ทำเป็น สวนเกษตรผสมผสานได้นะครับเดินชมครับ แล้วก็จะเป็นนาข้าวนะครับ นี่มองขึ้นไปครับอันนี้ตรงนั้นจะเป็นร้านอาหารร้านกาแฟครับเราสามารถไปนั่งได้ อันนี้ก็จะเป็น ในโรงเรือนครับน่าจะปลูก เมลอนนะครับแล้วก็ปลูกผักต่างๆนะครับ อันนี้ก็ปลูกผักในโรงเรือนครับก็ข้อดีคือมัน ป้องกันแมลงได้นะครับไม่ต้องใช้สารเคมีครับนี่เรา เราไม่ได้เข้าไปนะเราถ่ายอยู่ข้างนอกนะครับเพราะเรา ไม่อยากไปเผื่อว่า จะเอาเชื้อโรคไปใส่ผักนะเราเลยไม่เข้าเราก็เลยแอบดูข้างนอกนะครับถ่ายท่านดู ก็จะมีแปลงผักต่างๆเยอะแยะเลยนะครับนี่ครับ ก็ถือว่าเป็นจุดขายของร้านนี้ครับก็คือเป็นร้านอาหารที่ปลอดสารพิษนะครับแล้วก็มีไข่ เลี้ยงไก่อารมณ์ดีด้วยนะครับ ไก่อารมณ์ดีนะครับ ก็หลากหลายดีนะครับมีทั้งต้นไม้มีทั้งสัตว์ เลี้ยงนะครับนี่นะครับสามารถเอาไข่ไปทำอาหารให้ให้เรากินได้เลยนะครับ ก็เลยมองว่ามันเป็นร้านอาหารที่น่าสนใจนะครับแล้วก็เป็นจุดขายโดย จัดสวนหย่อมในนะครับเดี๋ยวเราเดินกลับนะครับนี่คือลักษณะของร้านนะครับก็จัดด้วยไม้สวยงามดีนะครับ ดูคลาสสิกดูหรูดีมากครับอันนี้เป็นบ่อเลี้ยงปลานะครับ นี่ให้ดูบรรยากาศรอบๆนะครับ นั้นท่านใดสนใจก็สามารถแวะมารับทานอาหารได้นะครับอาหารก็อร่อยดีนะครับ กาแฟก็อร่อยนะครับแล้วก็ได้มาชมสวนสวยๆเดินเที่ยว รอบร้านอาหารได้เลยนะครับ มีทั้งสวนหย่อมสวยๆให้เราชมนะครับหรืออยากจะชมแปลงผัก หรือเดินเล่น ลงไปชม ทุ่งนาต้นข้าวนะแล้วก็เดินได้เพราะมันมีสะพานไม้อย่างดีเลยนะครับนั้นก็อย่าลืมถ้าแวะมาที่อำเภอภูเขียวนะครับก็สามารถแวะมา ชมได้เลยนะครับ แล้วก็แวะมาอุดหนุนนะครับมา กินอาหารนะครับโดยใช้ผักปลอดสารพิษที่ปลูกเองนะครับ ก็ฝากทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับงั้นก็ ก็ฝากประชาสัมพันธ์นะครับท่านใดที่แวะมาทางอำเภอภูเขียวนะครับก็สามารถแวะมา ชมมาชิมนะครับอาหารอร่อยกาแฟอร่อยนะครับแล้วก็ชมสวนหย่อมสวยๆนะครับร้านนี้ผมก็ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับร้านนะครับก็เพียงแต่ว่า มากินอาหารแล้วนะครับมันอร่อยดีกาแฟก็อร่อยนะครับแล้วก็มีบรรยากาศดีๆนะครับให้เราได้ชมนะครับถือว่าเป็นการผ่อนคลายนะครับวันนี้ก็เลยเอามาให้ท่านชมนะครับเผื่อเป็นไอเดียในการเอาไปไปจัดสวนที่บ้านของท่านนะครับครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับครับสวัสดีครับ